สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการตีเม็ดส้มนะอีกรอบหนึ่งนะ รอบที่แล้วไม่มีตังค์นะ ลืมดูตังค์ ก็รอบนี้เป็นรอบแก้ตัวเนาะ ก็จะมี Ep1 แยกออกมาแล้วเนาะ ก็ไปดู Ep1 ก่อนด้วย ก่อนที่จะมาดู Ep2 เนาะ ในส่วนนี้เราก็จะมาตีบวกเม็ดส้มอย่างเดียวเลย แต่อาจจะมีการแบบไปเล่นแมปบางส่วนบ้างนะ ในส่วนของทีมผมก็อธิบายไปหมดแล้วใน Ep1 ส่วนหน้าเป้าฮาแลนด์ผมเอาเก็บไว้เป็นตัวสำรองนะ เพราะว่าตัวปาเพนอ่านว่าอะไรไม่รู้ครับ เพราะว่า ST ตัวเนี้ยมันดีกว่าฮาแลนด์เนี่ยครับ ฮาแลนด์ดีกว่าแค่สองอย่างเอง แล้วฮาแลนด์ไม่มีตัวมาตีบวกครับผม ก็เลยตีไม่ได้เนาะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเรามาตีตัวนี้กัน คือผมไปเอาดูเด็กมาแล้วนะหนึ่งตัว แล้วก็ไปเอามาครอสมาอีกสองตัวเนาะ ก็ไปหาตังหลังไมค์มาก็เสียไปเยอะเลยแหละ นักเตะก็ขายไม่ออกเหมือนเดิมครับ มาตีบวกครั้งละ 10%นะ คือ 30 ดิ เราตีครั้งละ 10%นะครับ มาเข็ม ตีต่อเลย โอ้ ไม่ได้ ดูเด็กตัวสุดท้าย สาธุ ไป ยืนยันเลย โอ้โห เค็ม เค็มปี๊ดเลย ดูเด็กตัวนี้ผมจะไม่ใช้แล้ว เพราะว่าผมเอาเป็นตัวสำรองแล้ว ก็ซื้อมาแค่สามตัวนะ เพราะไม่มีตังค์ เดี๋ยวก็ต้องรอดู Ep3 เอานะ ว่าจะมีตังค์เยอะขนาดไหนนะ ก็รอดูเอานะ แล้วก็ส่วนของตัวสำรองก็จะใช้ประมาณนี้ ก็จะที่บอกไปต้นคลิปนะว่าใช้ฮาแลนด์เป็นตัวสำรอง ก็จะมีมาเคเซโนแต่ไม่ได้ใช้ก็มาดันทีมเฉย โอ้ มีแลกเปลี่ยนตัวด้วย ไม่แลกแล้วกันนะ ในส่วนนี้ขอไม่แลกนะ คือที่ผมแลกไปแล้วก็จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้เลย ที่ผมแลกไปแล้ว UCL ก็ยังไม่มีอะไรให้แลกนะ ส่วนนักเตะ นักเตะแรงสากลก็น่าเอาอยู่นะ นี่แหละอันนี้ผมเปิดไปประมาณ 4-5 ครั้ง เสียไปประมาณ 3 ล้านกว่านะ ก็ตังค์ไม่ค่อยมีก็ใช้สุรุ่ยสุร่ายไป เนาะในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็นั่งดูชิวๆไปก็ตามพูดอะนะ ก็รอดูเอานะว่าจะมีตังค์หรือเปล่า ว่าแบบใครรู้วิธีปั๊มตังค์ก็พิมพ์บอกได้นะ ในใต้ล่างคลิปนะ ในช่องพิมพ์ข้อความ ก็บอกได้นะ ว่าปั๊มตังค์ยังไงเพราะผมปั๊มตังค์ไม่ค่อยได้ นักเตะผมก็ยังขายไม่ออก นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูเลย นักเตะยังขายไม่ออกเหมือนเดิมนะ ที่ขายออกไปก็จะเป็นพวก 12,000 13,000นะ 15,000ประมาณนั้นแหละครับ ขายไปก็ได้ประมาณ 600,000ก็เอาไปซื้อมาคอส 2 ตัวก็หมดตังค์เรียบร้อย ไม่มีตังค์มาซื้อต่อ แล้วก็พวกนี้ก็เพิ่งเอามาขายนะ ในส่วนของ 3 ตัวนี้ ไปสุ่มมาได้ ฟรีๆนะ ไม่ได้เสียอะไรเลย แต่ขายไปแล้วก็ยังไม่มีคนซื้อเหมือนเดิม ในส่วนพวกเนี้ย ใน 3 ตัวนี้ผมขายไปนานละ แต่ขายไม่ออก ส่วนอีดีแล้วเนี่ย <coughs> อีลิทมีเต้านะครับ ใครอยากซื้อก็ซื้อเลย ผมขายไปแล้วนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะขายออกหรือเปล่า เพราะว่าแบบยังไงมันมีคนแบบมาดักขายเยอะอะครับ ไม่แน่ใจว่าจะขายออกหรือเปล่า ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ได้ในส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมอะไม่มีอะไร ตรงนี้เหมือนเดิมนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันเหมือนเดิม ยังไม่มีใครมาซื้อ ใครอยากซื้อซื้อได้ไม่เป็นไร ผมอยากได้ตังค์จะได้เอาไปอัพเม็ดส้ม เนี่ยผมขายพวกเนี้ยแหละ 12,000 13,000 แล้วก็เอาไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะ ก็ทำเยอะแยะแหละ ตัวนี้ผมไปแลกมาได้จากแพ็ค UCL ตัวนี้ไปสุ่มได้มาจากแพ็คเลย แพ็คคู่แข่งนะ แพ็ค 1,250 เพชร ที่ผมเก็บเพชรไว้เนี่ย คือผมจะเอาไปให้มันประมาณขึ้นประมาณ 12,000 นะ จะได้เอามาสุ่ม 10 แพ็ค จะได้เอามาเปิดสุ่มให้ดูนะ ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของตรงนี้นะ ไอคอนจอนี่ผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ ไอคอนจอนี่เพราะว่ามันยาก ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับในคลิปเนาะ ก็กราบสวัสดีทุกท่านแล้วก็บ๊ายบายไปนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย